และตอนนี้นะคะนิชาก็มาอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ วัดเขาเขื่อนลั่นนะทุกคน จุดชมวิวตรงนี้จะอยู่ในวัดเลยทางเข้าของวัดเขาเขื่อนลั่นเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวเขื่อนลำตะคองนะคะ แบบวิวสวยมาก เอาจริงๆเดี๋ยวจะแพนไปให้ดูนะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือเขื่อนลำตะคองนะคะ แล้วก็จะมีถนนที่แบบสร้างใหม่เนาะของโคราชเนี่ยนะคะ ที่เข้าสู่อีสานเนาะ และด้านนู้นฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นกังหันลมเขายายเที่ยงนะทุกคน งั้นเดี๋ยวขอตัวไปชมวิวกันนะคะ ไปเลย และตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นจุดชมวิวเขายายเที่ยงค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถใช่ไหม แล้วก็เขาก็จะมีจักรยานให้เช่านะคะ เขาไม่ให้เอารถเข้านะคะ วนรอบอ่างเก็บน้ำเนี่ย ไปชมวิวกังหันลมนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปถามพี่เขากันนะคะว่าสามารถซ้อนกันได้ไหม เพราะเรา เราเป็นชุดกระโปรงมาเนาะ ก็คือไม่สะดวกเราจะเป็นคนซ้อนเท่านั้นนะคะ <laughs>
ชั่วโมงสี่สิบจ้ะที่ตั๋วด้านข้างเลยจ้ะ
มีน้อยกว่าชั่วโมงไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
<laughs> ซ้อนกันได้ใช่ไหมคะ โอเค นี่จักรยานมีให้เลือกเยอะแยะเลย มีทั้งจักรยานแม่บ้าน จักรยานเด็กน้อย
ที่ตั้งเวลาไว้นะ ถ้าไม่ถึงชั่วโมงโดนปรับนะครับ
อ้าว และนี่เราก็ได้จักรยานมาแล้วนะคะ อ่ะ ลองปั่น เทสหนึ่งรอบ อ่ะ เทสค่ะ ไป หนาแน่น โอเคนะ
เบรกไม่อยู่
<laughs> อ้าว เบรกดีไหม <laughs> ปั่นไป เบรกไม่ดี อ่ะ เทส คันที่สอง
ยางอ่อนแล้วมั้งพี่เติมลมหน่อย
<laughs> อ่ะ
กลัวไม่ถูกหวยมั่งจับอะไรเป็นโน่นเป็นนี่หมด
ไปแล้ว ตอนนี้นะคะ <laughs> ซ้อนจักรยานแล้ว นี่คือจุดที่หนึ่งที่เราแวะนะทุกคน ก็จะเป็นวิวเขื่อนเหมือนกันนะคะ ในมุมสูงเนาะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกังหันลม เฮ้ยชิลอะทุกคน ชิลมาก ชิลมาก เราแนะนำให้มาตรงนี้นะคะ ถ้าวันไหนแดดร่มลมตกแบบนี้ หรือว่ามาตอนเย็นนะ โอ้อยากจะแนะนำมาก แบบคันละสี่สิบบาทอะ สองคนก็ได้อะ อะ ก็ซ้อนกันนะคะ ถ้าใครอยากแบบปั่นเองอะไรอย่างเงี้ยก็สี่สิบบาทคุ้มมาก วิว ว้าว ใกล้กับกังหันสามอันนี้สุดๆไปเลย จอดค่ะ ใช้แรงงานผู้หญิงนะคะ เราจะเป็นคนซ้อนเท่านั้นนะคะ ใช้แรงงานผู้หญิงนะคะ สวยมากเลยวิวตรงนี้สวยโหยดูเขาตรงนู้นมันตัดดิ มันเป็นแบบเหมือนเอาไม้บรรทัดมาทาบแล้วก็แบบกรีดอะว้าวเอ้ยที่จริงก็มีแค่ตรงเนี้ยคนเขาก็ปั่นไปถึงแค่นี้ไงฮะทุกคนคะเราจะกลับแล้วค่ะ ไปค่ะ
สู้
ลูกหมูแบกพ่อหมูกลับนะคะ โอ้ย เอ้ย ชิวเด้อเห็นไหมฉันเป็นผู้หญิงแข็งแรง <laughs> ซิ่งซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ก็คือยังไม่ถึงครึ่งรอบนะคะ ถึงประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของรอบ <laughs> แต่สี่สิบบาทคุ้มแล้วคุ้มแล้ววิวตรงนี้แบบสวยมาก นี่วิวข้างๆ ใช่ ฝั่งนึงก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ เนี่ย ตรงนี้มีพระนาคปรกนะคะ ก็ หอบเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ต้นขานี้ อีกนิดนึงก็จะเป็นตะคริวแล้ว เนี่ยเห็นไหมคนจอดถ่ายรูปเยอะแยะ นี่เนี่ยเด็กก็ปั่น เด็กก็ปั่นได้ ออกกำลังกายกัน ถ้าได้หนึ่งชั่วโมงนี้คือหลายแคลนะ <sighs> แบบปั่นไปถ่ายรูปไปเนาะสนุกอะ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่ต่อไปเลยค่ะ วาร์ปมาพักเย็นกันแป๊บหนึ่งนะคะ เรามากันที่คาเฟ่ที่มีชื่อว่าคีนเขาใหญ่นะคะ นี่คือขนมของเขานะคะ ทุกคนหน้าตาน่าทานมาก ชีสเค้กนะคะ ช็อกโกแลต red velvet ว้าว แล้วก็มีพวก pastry ก็จะมีวาฟเฟิล แล้วก็ครัวซองต่างๆ ทุกคน แล้วก็จะมีเป็นพวกหน้าอย่างนี้ด้วย อันนี้ไข่เค็มนะคะ คือว้าวมาก ที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบเมนูกาแฟที่แบบเป็น signature เยอะมากเลยนะ มาแล้ว อันนี้คือปากช่องนะทุกคน คือมาแบบ โอ้ย ดูดีสวยงาม ผสมนมข้าวโพด ราดคาราเมลข้างบนด้วย อืม เป็นอะไรที่แปลกมาก แต่ว่าหอม หอม อันนี้ของเรามาถึงแล้ว คาราเมลคาสเปรสโซ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อต แล้วก็ให้ราดบนคาราเมลตรงนี้ นี่ นี่นะจ๊ะ ดูดีมากเลยอ่ะ ว้าว เป็นกาแฟแล้วก็มีคัสตาร์ดด้วย ลองชิมกัน อืม นี่ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ที่เข้มข้นไปเลยนะคะ แล้วก็พอเรามาทานกับ คัสตาร์ดของเขานะคะ อืม ละมุนอ่ะ และเค้กที่เราสั่งมานะคะ ก็คือ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก น่ากินไหมล่ะ ว้าว ดูแน่น ดูฉ่ำมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ที่ให้มานี่ก็แบบ จัดเต็ม นี่ กินกันดีกว่า เผ็ดเผ็ดแน่นๆเลย อร่อยมาก ไม่หวานนะคะ ไปดูห้องของเรากันค่ะ เข้ามาเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าแบบว่าส่วนตัวมากเลยเห็นไหม แต่ละห้องก็จะมีทางเข้าของแต่ละห้องเองนะคะ ของเราก็จะเป็นทางนี้ค่ะ มันก็จะมีแยกเป็นของห้องห้องไปอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้จ้า และนี่นะคะก็คือห้องดูเพล็กซ์ของเรา นี่ก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็มีเป็นพวกมินิบาร์ทั้งหลาย สำหรับเราเนี่ยเขาบอกว่ามินิบาร์สามารถทานได้หมดเลยนะ ทั้งบนโต๊ะนี้แล้วก็ในตู้เย็นนะคะ ก็มีแค่นี้ <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำปรึ้งก็จะแยกเป็นโซน shower กับโซนโถ กว้างมากเนี่ยทุกคน กว้างมากๆเลย สวยงามนะจ๊ะ แต่ไม่มีอ่างอาบน้ำเนอะ อืม <laughs> แล้วก็มาถึงโซนห้องรับแขกของเรานะคะ ดูสิเป็นโถงกว้างมาก แล้วก็จะมีโซฟาตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ว้าว นี่มันสำหรับสองคนจริงๆเหรอเนี่ย ว้าว แล้วเขาก็มีนี่ค่ะ ผลไม้มาต้อนรับเราด้วยนะคะ น่ารัก โซนนี้นะก็จะเห็น วิวภูเขานะคะ นี่สมกับเป็นเขาใหญ่จริงๆนะ มองไปเห็นเขาลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของเรากันดีกว่า ต้องเดินขึ้นบันไดไปนะ คือแบบ ตอนกลางคืนนี้ห้ามปวดฉี่นะ <laughs> นี่ค่ะ ตรงห้องนอนก็ยังเป็นเพดานสูงอยู่นะ ทุกคนสังเกตดู ก็คือจะไม่อึดอัดเลยตรงนี้นะคะสวยงามมาก ก็ยังมีโซฟาเล็กๆนะ ให้นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ก่อนนอนนะคะ แต่ก็จะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเช่นทีวีอะไรละ ก็จะให้ดูข้างล่างไปนะคะ เตียงก็เป็นเตียงคิงนะคะ ผ้าห่มนุ่มมาก โอ้ ทุกคนคะห้องพักที่นิชาจองมาเนี่ยเป็นแบบ duplex เนาะก็จะเป็นห้องที่รวมอาหารเช้ามีมินิบาร์แล้วก็มี afternoon tea ให้ด้วยนะคะ จะเสิร์ฟเฉพาะช่วงเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นก็คือจะเป็นเซตนี้นะจ๊ะเริ่มลงมือละ ก็คือจะได้ชาสองที่เนาะแล้วก็จะมีพวกขนมแล้วก็เป็นมินิค็อกเทลแบบนี้นะคะชิลมากๆเลยจ้า ตรงนี้นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมค่ะ มันจะมีแบบความยาวมากนะทุกคนคือยาว แล้วก็วนไปรอบ เลิศค่ะ ธรรมชาติดีมาก ข้างหลังนี้ก็เป็นเขา ก็จะมีโซนเด็กนะคะ ที่เป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็มีของเล่นมีสไลเดอร์ด้วยตรงนู้น อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงข้างบน ให้ดูวิวกันนิดนึง เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีไปตรงนู้น ก็คือทุกคนนะสามารถมีโซนเป็นของตัวเองได้เนี่ยค่ะ ที่มันวนมาจากฝั่งนู้น ก็จะมาบรรจบฝั่งนี้อย่างเงี้ย ก็คือได้ว่ายวนรอบนี้ก็คือ เหนื่อยอะ <laughs> เราเดินข้ามสะพานมาใช่ไหมทุกคน ตรงนั้นเป็นแบบสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสวนนะ ให้เดินเล่นอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะ อ่า มีเป็นน้ำตกเบาๆ ทำให้เกิดเสียง อยู่ข้างหลังโรงแรม พื้นลื่นกระแสน้ำเชี่ยวห้ามลงน้ำโดยเด็ดขาด แต่ไปถ่ายรูปได้นะ เนี่ย นี่ค่ะ มีที่ให้ลงไปถ่ายรูปด้วย เราก็จะพาทัวร์โรงแรมนะคะ นี่ชอบหลังคาเขามากเลย มันเป็นเอกลักษณ์ มันเป็นสไตล์ที่โดดเด่นมากทุกคน เป็นโค้งๆแบบนี้ และโซนนี้นะคะ กลางโรงแรม ระหว่างห้องพักกับร้านอาหารนะ ก็จะเป็นโซนที่แบบว่า ดูดิ มีกระจกเงาอ่ะ รอบตัวทุกคน แปลกมาก ถ่ายรูปสวยด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆ เห็นทุกคนเห็นไหม นี่เป็นกระจกนะ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนลานโล่งๆนะ ให้ทำกิจกรรมนะ ก็คือเตะฟุตบอลได้ นี่มีโกเล็กๆให้นะคะ หรือว่า จะมาทางนี้ก็จะเป็นเพลย์กราวด์สำหรับเด็กๆนะ มาเป็นครอบครัวเล่นกันได้นะคะ นี่ และนี่คือมุมไฮไลท์ อ่า นี่ทางเดินเชื่อมระหว่างห้องอาหารกับ ตัวที่พักนะคะ นี่ ค่อนข้างจะต้องใช้เลนส์วายนะคะ จากตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเขตที่พักใช่ไหม เราหันกลับมาตรงนี้จะเป็นส่วน เอ่อ ส่วน โซนสวนข้างหน้าโรงแรมนะคะ ตรงนี้มีคาเฟ่นะคะ Rabbit Cafe คนนอกสามารถเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ก็แจ้งกับรปภข้างหน้าว่ามาคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นโซนตรงนี้ อ๋อ เขาเป็นธีมโพรงกระต่ายค่ะ มันจะเหมือนแบบว่าโพรงกระต่ายที่อยู่ใต้ดินน่ะทุกคน เนี่ย เออ ข้างในก็จะเป็นร้านนะคะ ก็สามารถนั่งได้ทั้ง indoor และ outdoor แบบนี้นะ ก็จะมี black bean ให้ black bean bean bag อืม เออ เป็นโพรงกระต่าย เป็นบ้านกระต่ายเนอะ น่ารักค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ ยี่สิบสี่ องศาเขาใหญ่ค่ะทุกคน มันจะเป็นลานเหมือนแบบ ลานอาหารแล้วก็ มีดนตรีนะคะ แล้วก็มี เบียร์ค่ะทุกคน แบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มียงมียำ มีเฟรนช์ฟราย อ่า ก็จะมีนั่งแบบ นั่งโต๊ะแบบนี้ bean bag กับนั่งแบบ อันนี้นะคะ มีหมอกจางๆด้วยอะ Morning ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเช้าที่สดใส <laughs> หัวเราะแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยจ้ะ พายุเข้านะจ๊ะวันนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศ แต่มันก็คือแบบตกแบบเล็กๆนะ แต่ว่าตกตลอดแน่นอนแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ เรากำลังจะเดินไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารกันนะ เราไปดูรายอาหารกันดีกว่าว่าจะแบบ มีเยอะมีน้อยมีอะไรแค่ไหนนะคะ นี่คือลายอาหารนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ โอ้ยน้ำเต้าหู้ แล้วก็ทรงเครื่องต่างๆ ปลาท่องโกะแล้วก็มีหมูผึ้งด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกแฮมต่างๆ เป็นโพดิชแล้วก็เป็นสลัด นอกจากนั้นก็ยังมีซุ้มก๋วยเตี๋ยว และอันนี้คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ไก่อบซอสเห็ดนะคะ โอ้ยน่ากินมาก แล้วก็มีถั่วต้ม แฮม ไส้กรอก แล้วก็มันฝรั่งอบเกลือนะคะ อาหารเยอะมากทุกคน อ่ะ มาตรงนี้ก่อน มะเขือเทศย่าง ปลาซาบะเทอริยากินะคะ ข้าวผัดอเมริกัน หมูพริกไทยดำ ผัดผักรวม อ่ะ ยังไม่จบ ซุ้มนี้จะเป็นโจ๊กนะคะ เป็นโจ๊กไก่ ทอดขนมปัง ครัวซองต่างๆ แล้วก็มีสำหรับเด็กก็จะมีเป็นพวก chocolate station นะคะ เป็นมัชเมลโล่ dip กับช็อกโกแลตต่างๆ แล้วก็ยังมี ซุ้มกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกผลไม้ต่างๆด้วย นี่ และตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ BUCOLIC นะคะ เขาใหญ่ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะ อีกหนึ่งคาเฟ่ที่ ควรจะต้องมาเช็คอินกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยมีความแบบว่าสวยงาม มีมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็เขาบอกว่ากาแฟกับขนมเนี่ยอร่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ กาแฟเข้ม อืม ส่วนราสเบอร์รี่นั้นน่ารักมาก เปรี้ยวมาก่อนเลย เข้มข้น และตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของด้านนอกเนาะที่เราเดินออกมาจากประตูฝั่ง indoor นะคะ ก็จะมีน้ำตรงนี้นะคะสระน้ำบ่อน้ำเล็กๆตรงนี้นะ แล้วก็ มีมุมนี้ค่ะที่เป็นไฮไลท์เนาะแต่ตอนนี้เขาตัดต้นไม้ ที่เป็นดอกหญ้าออกไปแล้วนะ มันก็เลยโกลนๆนิดนึง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปเขาใหญ่ของเรานะคะ สามวันสองคืนจบสิ้นไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย เย้ แล้วเราก็ถึงจะ finish แล้ว เย้ ได้รางวัลแล้ว เย้ เก่งจังเลย ปั่นจริง เหนื่อยจริง เหงื่อออกจริง อ่า เป็นทางลง ไปเลย ตรงนี้สนุก ตรงนี้สนุก แต่เบรกไม่อยู่นะ เย้ เบรกไม่อยู่ เย้ ลูกไม่อยู่อ่ะ อดหาเลย
นิชาพาชิล